ถึงมาหาบุคคลคนนี้คิดยังไง
อ่ะถ่าย
คิดยังไงใช่ไหมเดี๋ยวต้องบอกก่อน คือตอนเนี้ยด้วยสถานการณ์โน่นนี่นั่นอ่ะมันเครียด
เออ
แล้วเราก็ได้เห็นคลิปป้ารัตนา แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า มันมัน
แล้วไม่กลัวไม่กลัวเขาเขาสับเหรอ
มันสนุกอ่ะมันตลกอ่ะ
คนอื่นไม่สับมึงกันเนี่ยสับกู
กลัว
ก็ตบปากก่อน
มาตบดิ
อ่าอ่ามาใส่นวม ใส่นวมอะไรมา
ไม่ต้องใส่
โอ้ย
ไม่ต้องใส่
เอาดิ
พี่โนดสั่งไว้แล้ว
ใช่ใช่
เขาจะจัดการเอง
ค่ะ
อ๋อ
จัดการบ้าบอคอแตกด่าทั้งวัน
กูไม่พูดแล้ว
แดกใส่ก็ด่า
ไม่เคยด่า
มันปากมันไม่ดีเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามต้องถามคุณป้า
ใส่นะเนาะ บอกให้นะ ให้พระคุ้มครองเธออย่างมากเลยพี่โนดก็จะมาเร็วๆนี้แหละ
คุณป้าคะ อืมพี่
มากับ
มาทำไม
โนต
มากับเพื่อนตำรวจเยอะ
จัดการ
พระสงฆ์สั่งให้มา
อืม
อืมพี่โนตจะมาทำไมอ่ะ
ก็มาธุระการของเขาเยอะ
อ๋อมาธุระของเขาอ๋อแล้วคุณป้า
พระสงฆ์ก็สั่งมาไง
อ๋อคุณป้ารู้จักหนูไหม
คุณคุณนะอ้าถ่ายรูปมาก่อนถ่ายรูปมา
ถ่ายรูป
ไม่ต้องหัวเราะไอ้เหี้ย
ไม่คุ้นได้ไงหนูเพิ่งหนูเพิ่ง
เราไม่ใช่คน ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเธอรู้ดีนะ หน้าตาดีรู้ดีนี่พระจัดสรรไอ้คนเหี้ยเนี่ยเนี่ยหน้าตาจะเลี้ยงสัตว์
จะบอกว่าป้ารัตนาบอกว่าคุ้นคุ้นไม่คุ้นได้ไงหนูเพิ่งไปทำหน้ามาใหม่
โอ้โหดีแล้วล่ะ
สวยเนาะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวใส่ลุงกิ๊กก็จะมากันแล้วเขาไปทำงานกัน
เออ อืมเดี๋ยว นี่นี่นี่เดี๋ยวถ้าหนูร้องเพลงให้ฟังเผื่อป้าจำได้เดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟังได้ไหม
เพลงอะไรอะเพลงอะไร
ไม่ไม่พี่นี่ส้มซื้อมาฝากผมได้ไหมขอนะ ซื้อมาฝากผมนะขอขอ
น่ะดูนะเธอฝากใครกันเนี่ย
ซื้อฝากป้ารัตนา
ไอ้หน้าเฮียไม่ใช่หรอก
อ้าว
เดี๋ยวพ่อนะ
เฮ้ย
พระจัดสรรให้พูด
พูด รัตนา
คนบ้านใต้เขาสอนมาเพื่อนพี่โนดเยอะ
รัตนา รัตนา รัตนา
อะไร
เฮ้ยผมว่าคุณฝากผมไม่ใช่เหรอ
โอ้โหกูไม่เคยพูดกับมึงเลย มึงแอบไปอยู่
หญิงเขาซื้อมาฝากผม
อืมเขาไม่ได้พูดถึงมึงเลย
ผมขอนะ
ไม่ต้องขอให้มันแดกนะ
ไม่แบ่งเขาสักนิดเลยเหรอ อย่างน้อยๆเขาก็เป็นคนผู้อาศัยนะ
เออ
แบ่งเขาบ้าง
ไม่ใช่เลย ชีวิตนี้มีจริงนะบ้านเนี้ยพ่อแม่ก็ยังอยู่
บ้าน
นี่เป็นความฝัน
อืม
อ่ะก็ฝันหรอกอะ
จำไว้นะ พ่อแม่ยังอยู่พ่อ
อยู่ค่ะอยู่บนบ้าน
อืม ไม่ได้อยู่บนบ้านแล้วชีวิตนี้มีอยู่จริงแต่อันนี้มันเป็นความแบบว่าสร้างสรรค์กัน
อืม อืมอืมไม่ใช่เรื่องจริง
อืมจากนินรัตดาวัฒนาดนัยมโนด
รัตนาตอแหลแล้ว
โนด
มึงเนี่ยไอ้ควาย
เดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟัง
เดี๋ยวพี่โนดจะมากันแล้วกับเพื่อนตำรวจหลายคน
อ่า อ่ะ เดี๋ยวฟังเพลงจากหนูก่อน คุณป้าจะได้ไปบอกกับพี่โนตด้วยว่าหนูร้องเพอแค่ไหน
เออเออ
ขอเพลงไหมขอเพลงไหม
เดี๋ยวพี่โนดจะมาแล้วพรุ่งนี้กัน
อ่ะ
ป้าขอเพลงอะไรขอไปเลย
มึงไม่ต้องมาว่าเด็กพูดเด็กกับกูนะไอ้ปากหมา
เดี๋ยวมันตอบพี่ก็หรอก
มาตอบเด็ก
เอาไหมอ่ะใส่นวม
อืมไอ้แม่เย็ด
ไม่ต้องให้ใส่เลยร้องเพลงฟังเพลงดีกว่า
คนนี้ไม่ใช่เลยนะพระสงฆ์คนบ้านใต้รู้กันหมดแหละแต่เย็นๆรัตนา
ไม่ใช่
อ่ะ เดี๋ยวหนูฟัง
มาโนดคุยกับเขาแล้ว
เดี๋ยวหนูร้องเพลงเดี๋ยวหนูร้องเพลงนะ ป้าฟังนะ จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง
เอ๊ะ
ตบมือหน่อยได้ไหมคะ
นี่แหละพระจัดสรรให้คนดีๆมาในบ้าน
โอ้หนูร้องเพราะไหมอ่ะ
คนที่ไม่ใช่กำลังพระพูดเลย พระสงฆ์พูดเลยรัตนาเอามือสับที่เห็นเลยอะเดี๋ยวมโนจะมานะ
อืม อ่า หนูร้องเพราะไหมคะคุณป้า
เดี๋ยว พี่โนไปเป็นตำรวจ
คุณป้าคะ
ข้างนอกไงไปทำงานทำการอยู่อะ
อืม
จ้าจ้า
คุณป้าหนูร้องเพราะไหม
พระพระสงฆ์เมื่อกี้เพราะมากเลย
เพราะมากเลยเนาะเออ
นี่แหละพระจัดสรร
อ่า เมื่อกี้หนูร้องเพลงให้ฟังตั้งเกือบเพลงนึงอ่ะขอค่าตัวหน่อยสิ
อืม โอ้ย
ขอตังค์หน่อย
ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ เนี่ยมาตั้งไกลกรุงเทพอ่ะอุตส่าห์ซื้อส้มมาฝากร้องเพลงให้ฟังด้วยขอตังค์หน่อยได้ไหมอ่ะ
อย่าพูดอย่างนี้นะพระรู้แล้วพระจะเอามือสับโอ้รัตนาผมช่วยคุณทุกอย่างนะ ใครที่ทำลายคุณทางปากทางจิตใจนะให้มาบอก ผมมีเพื่อน เยอะ
อ่ะหญิงร้องอีกเพลงหนึ่ง
เพื่อนมาโนดกันเยอะ
ร้องอีกเพลงหนึ่ง
ร้องอีกเพลงหนึ่ง
เขาว่างี้
ป้าอยากฟังเพลงอะไรไหม
อ่ะร้องอีกเพลงหนึ่ง
อยากฟังเพลงไหนไหมหนูร้อยฟัง
ไม่ฟังแล้ว
ไม่ฟังแล้วอ้าวอ้าวอุตส่าห์มาตั้งไกลทำด้วยไม่เอา
ร้องฟรีร้องฟรีร้องฟรี
ร้องฟรีร้องฟรี
ร้องฟรีได้เงินด้วย
ร้องฟรีเขาฟรีอะไรกัน
นี่เลย สาวเพชรบุรีเลย
เอาสาวเพชรบุรีไหม
มึงไม่ต้องมาชี้นะว่าพูดอะไรกันอะ
อ้าว มาเริ่ม
กู
ไม่
เริ่มกันแล้ว
มีที่พิธีการพูดตรงนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงมึง
อ่ะเขาร้องฟรีเขาร้อง
ร้องฟรี
มึงไม่ต้องมาพูดเลยควาย
ไม่ไม่ต้องจ่ายตังค์เอาร้องหญิงร้องเอา
พี่โนดมาจริง ๆ ในบ้านเนี้ย
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พอไหมคะ ตบมือเลย
ไม่พูดอะไรมาก
ตบมือหน่อยแล้ ว
ไม่พูดอะไรมากรู้อะไรดีๆในจิตใจ
เฮ้ย
อืมเริ่มง่วงแล้วเริ่มง่วงแล้ว
หญิงร้องไปสองเพลงก็เพลงละพันนะครับ ผมเป็นผู้จัดการเขาผมมาเก็บค่าตัวครับ
ไอ้หน้าหี
เอา
ไม่ต้องมาขอกูหรอกเดี๋ยวพี่โนดมาจริง ๆ
ไม่ก็ต้องเก็บค่าตัวนักร้องอ่ะระดับประเทศอ่ะ
มึงมาแดะมามาพูดกับกูทำไมล่ะไอ้หน้าควาย
ไม่เขาร้อยคุณฟังคุณก็ต้องจ่ายตังค์
มึงอย่ามามาหากูนะ
แล้วคุณจะจ่ายไหม
ไอ้หน้าหี กูไม่ได้พูดกับเรื่องนี้กับเขาเลยนะ
ได้ต้อง เอาคุณเก็บค่าตัวเขาหรือเปล่า
ครับ
นี่ไม่ได้พูดเก็บเลยนะเขามาร้องเฉยๆในบ้านเนี่ยเขาเป็นเพื่อนบ้านมานั่งร้องเพลงในบ้าน
อ่า
แต่ เขาต้องมีตัง
ไอ้นี่เป็นชาวบ้านมานั่งในบ้าน
แต่เขามีค่าตัว
เออ
อ๋อ นี่ชาวบ้านเหรอ
เดี๋ยวพี่โนดมาจริง
แต่เขามีค่าตัว
ๆแล้ว
ชาวบ้านเนาะชาวบ้านนี่ชาวบ้านเหรอเนี่ยคนเนี้
บ้านเราบ้านเรา
ชาวบ้าน
ย เขาใจดีไหมคนเนี้ยใจดีเนาะ
คนบ้านใต้เขาพูดกันด้วยบอก
อืม
รัตนา
รัตนาใจเย็นๆคุยกับพี่โนดแล้ว
รัตนา
มึงไม่ต้องมาเรียกกูไอ้ควาย
ค่าตัวหญิงธิติการอยู่ไหน
มึงไม่ต้องมาทีมันมาทวงกูนะไอ้สัตว์
อยากใครมันตบปากก็หรอก
มาตอบเลย
อ่าใส่ไหม
แม่เย็ด
นวมอ่ะ มา มาปล่อยกันเลย
มึงขอชีวิตจริงพี่ศักนินมา พี่ดนัยมา เพื่อนพี่โนดเยอะ โอเค เป็นตำรวจมากันหมดเลย
สาธุ
คนบ้านใต้เขาก็พูดกันเป็นแถวนะ เพื่อนพี่โนดเยอะไง
คนนี้คนดีจะตายอะ
ดีเฮียเนี่ย
เอา
ไปก่อน
ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่หนูแบบเห็นมานะคือแบบหมอปลาจะต้องแบบว่า
ฮะ พระโดนใจให้เราเจอกัน
ไปกวาดล้างโน่นนี่นั่นเลยนะ แต่แบบโดนคนนี้คนเดียวเลยนะ
คืนนี้นอนไม่เลยป่ะ
โอ
นอน้นะ จะจะสุดให้เยอะเลยทำกับข้าวให้
พี่ พี่พี่ครับพี่อ่าพี่มีตังค์ไหมอะไม่มีใช่ไหมเขาใจดีเขาแจกตังค์อยู่นะขอเขาเลย
มึงในนาหี พี่โนดเอาจริง
แม่ นั่งไฟห้างหน้าตบกันนะ
มาตบกูเลย
เอาใส่นวมมาละ
มึงอะ ชีวิตจริงก็มีแล้วนะ
ตัวละตัวใส่นวม
คนแถวนี้เขามากันแล้วเขาแอบแล้ว
วันนี้ป้า
มึงไม่ต้องมามาแข่งกูในควาย
ที่หมอปลาเขาบอกป้ารัตนาไปกรุงเทพไปทำอะไรนะ
ฮะ
ป้ารัตนาไปกรุงเทพไปทำอะไรนะ
ไม่ไปหาตำรวจ
ไอ้แรด ไปหาผัวมา
ไปหา กูไปหาตำรวจ
ได้มาห้าคนได้ผัวมาห้าคน
แอบ แอบพูดกับตำรวจหลายคน
ป้ารัตนาเขาบอกได้มาต้องห้าคนเลยเหรอผู้ชาย
ไอ้ปากหมา อย่าไปเชื่อมันปากมัน
ไม่บอกว่าจะขอแบ่งสักคนอะไรอย่างงี้
มันไม่ใช่คนบ้านเจ๊เลยนะ
เหรอ
เดี๋ยวพี่โนตศักนินอะไรก็จะมาเหมือน
เออ
แล้วทำไมแล้วเอามาได้ยังไงคนนี้เป็นใครอะ
เดิมนะพระสงฆ์พูด ไม่รู้จักเลย
แล้วเข้ามาอยู่ในบ้านป้าได้ไงอะ
เนี่ย มันเฮี้ยไง
เออ
เอาเอา
พี่โนดสั่งให้พูดอย่างนี้
ด่าด่าผมได้ไงอ่ะ
ใช่
พี่โนดสั่งให้พูดอย่างนี้ดิตำรวจกับมากับพี่โนดเยอะ
อืม
มาดักยิงเลย
แอบอยู่แล้ว
หญิง
จ๋า
หญิงนั่งใกล้ๆหญิงเหม็นเลยไหม
เหม็นฟัน
เหม็น ก็ก็ไม่เหม็นเท่าไหร่หรอก
เหม็นมากนั่นแหละ
เออ
ลายดอง
โอ้โหควายไม่พอดองด้วยนะ
คนใต้ย่อมรู้ นี่พระย่อมรู้ทุกคนนะ
ควายดอง
เป็นคนที่ว่า
จ้าจ้าจ้า
บ้านนี้อย่างจริงจัง ไม่ใช่ไอ้แปลกประหลาดเหมือนคนนี้
แหมแปลกประหลาด
จริง ๆ เลย
อยู่ด้วยกันทุกวันไหมคนนี้
มันมันหน้าด้านมาอยู่
เออเออ
ที่บ้านเจ๊เขา
เดี๋ยวชีวิต
คิดคิดค่าเช่าไหมคิดค่าเช่าไหมป้า
ไม่รู้มันยังไงเจ๊ไม่ได้อยู่กับมันเลยเนี่ย
เออใช่
ในส่วนตัว เดี๋ยวตำรวจจะมาพี่โน้ตพูดแล้วแอบยิบแอบพูดเลย
คุณป้า
ใจเย็นๆใจเย็นๆพูดอย่างเงี้ย
คุณป้า
คุณป้าขายปลากระป๋องเหรอ
คุณป้า เดี๋ยวจะคิดค่าเช่าเขาไหมเนี่ย
ไม่เอาค่าเช่าอะไรให้มันตายห่าไปเลย
นี่มีอะไรเต็มชั้นเลยเนี่ยที่ชั้น
หยาบคาย
มึงไม่ใช่บ้าน
ป้า
มีอะไร
กูเลย
คุณป้าคะเนี่ยอะไรเนี่ยเต็มชั้นไปหมดเลยเนี่ยคืออะไรบ้างอะ
มึงต้องถามดิมึงพูดแล้ว
อ้าว ไม่หนูอยากรู้ เผื่อว่ามีแฟนคลับหญิงธิติการเนี่ยอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเขาจะได้มาอุดหนุนไง
มาบอกรายละเอียดไม่ได้หรอก
อ๋อ
ทำไมอะ
เอาทำไมอะ
ต้องเงียบเงียบไม่พูดอะไรล่ะ
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ในบ้านทักอย่างก็ไม่ต้องพูดมาก
อืม
มันมีควายมาแล้วขี่จักรยานมาน่ะ
ตอแหลไม่มีจริงหรอก
มึงในยไอ้ควายดองไอ้หน้าหี
หยาบคาย
มึงไอ้หยาบคายมาด่ากูก่อนทำไม
เออ
ผม
กูจะพูดความจริงให้คนบ้านใต้ฟังเลยเพื่อนพี่โนด
ผมด่าคุณตรงไหนรัตนาคุณลองพูดดิ
เออเพื่อนพี่โนดกับเพื่อนเจเยอะบ้านใต้ทั้งบ้านเลย
อืม ใช่
มาทำไมกันนะ
ดีเธอเห็นด้วยมันจะแอบยิงมึงเนี่ยพระสงฆ์ก็พูดเลยนะ
เหม็นขี้ฟันว่ะ
เนี่ยนั่งพูดอยู่
ระวังนะหญิงเขาจะเขาจะชอบตด
ฮะ จริงเหรอ
ชอบตด
ไม่จริงไม่จริง
ปากหมา
เออ
เดี๋ยวชีวิตจริงจะพูดให้พี่โนดกับพี่ศักนินฟัง
อืม
พี่ศักนินเนี่ยลูกชายเยอะเออ
พี่ดนัยก็มาด้วย
พี่ศักนินนี่แหละเขาพูดไว้เลยรัตนาเฉยไปนะเขาเน้นกับเราอย่างนี้เลย
อืม
ตำรวจจะมาหลายคน
อืม
มายิงหมอปลาเนี่ยเหรอ
นะเหอะเขาจัดการกัน
โอ้นะคะก็
พระสงฆ์เขาพูดเลยรัตนาใจะเย็นๆเจอเจ๊ที่ไร
แกก็น่ารักเนาะ
โอ๊ยน่าขยะแขยง พูดได้ไงว่าน่ารัก
ไม่ไม่แกแกก็พูดเก่งพูดไปเรื่อยไง
น่าขยะแขยง
มึงเนี่ยหน้าควายอืม
นะคะก็เขาเป็นแบบนี้แหละคนก็เลยแบบว่า
เราเงียบกัน
รักเขาตอนนี้ป้าแกพูดอะไรน่ารักเนาะ
ค่ะน่ารักมาก
ทำให้คนแบบคลายเครียดเนาะนะคะ
ป้าขายปลากระป๋องก่อนสิ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ขายปลากระป๋อง
นี่หยุดถ่ายได้แล้ว
นะคะขอขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพี่โนดเขามาว่านะ
เออ
ว่าอะไร
พี่โนดกำลังจะมา
ขายปลากระป๋องเร็ว
เออ
ไม่แต่ว่าทำไมช่องหญิงธิติการอ่ะ เป็นถึงนักร้องระดับประเทศทำไมใช้มือถือถ่าย
ไอคนนี้ไม่ใช่ในในบ้านนี้เลยชีวิตจริง
งกมากเลยว่ะ
ไอ้หน้าด้านน่ะหน้าด้านบอกเลย
นี่ นี่จ้างคนเดียวนี่ทำทุกหน้าที่เลยนะ
งกมากเลย
จริงเรื่องจริงเลยพระสงฆ์เขาพูดอย่างเงี้ย
ตายห่า
นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่
ใช่ใช่
เขาเน้นให้ฟัง
หมอปลาด้วยนะคะ
อันนี้คือความฝันนะเนี่ย
อ่ะแล้วตอนนี้มีช่องอะไรอยู่อ่ะ
ชีวิตจริงกับแม่พ่อพี่สาวพี่ชายอยู่เต็มเลย
มีช่องอะไรก็ YouTube Facebook เพจ TikTok ก็ชื่อหญิงธิติการหมด
แล้วคนเนี้ย
ไม่มี
เลย
ภาภาษาไทยหมดเลย
ภาษาไทยหมดเลย
หน้าเฮียมายืนอยู่
รัตนา
อ่ะ
รัตนา
ไอ้แม่
ฝากกดติดตามช่องเขาหน่อยดิ
ไอ้แม่เย็ดเออ
อ่าฝากแล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่โนดมาจริง ๆ แล้วคนแถวบ้านก็มากันแล้ว
นะคะขอบคุณพี่หมอปลาด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณป้ารัตนาด้วยนะคะที่วันนี้มา
ไม่ต้องไปขอบคุณมันอะไรนี่มันใช่คนบ้านนี้
เออ ต้องคนนี้คนเดียวเนาะเออต้องขอบคุณแล้ว
ไม่ขอบคุณขอบคุณป้าขอบคุณป้าด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้ำฟ้าด้วยนะคะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ
ป้าป้าส่งให้ไป ไปบอก ใครพูดกับเราอย่างนี้
ของพี่หมอปลาด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลยนะที่หญิงเนี่ย
ไม่ใช่ของมันเลย
ของเจ๊คนเดียว
นี่ไงน้ำผึ้งโฆษณาน้ำผึ้งเจ๊สิ
เออ มีน้ำผึ้ง
เออ
น้ำผึ้งของเจรัตนาของเจ๊เขา
มีอะไรเนี่ย มีน้ำปลาร้า
ไม่ใช่ของใครเลยในบ้านเนี้ย
ของเจ๊คนเดียวเขาของ
เออ
เออเนี่ย
ของเจ๊คนเดียวเลย
เจ๊เขาเจ๊นี่เจ๊เจ๊ลูกเจ๊เขา
แล้วก็มีปลากระป๋องด้วย
พี่โนดสั่งไว้นะ
อยากจะบอกว่าปลา
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่โนดมาแล้วกับพี่ศักนิน
กระป๋อง อันเนี้ยคือการตลาดดีมากนะคะ เพราะว่าฮอตมากใน TikTok ที่เปิดมาเจอ 3 ตัวแล้วจ่ายแสนอันนี้เลยนะคะนะของของพี่หรือเปล่า
อย่าอย่าอธิบายเยอะเลย
ไม่ใช่
ออกคนละยี่ห้อ
ของผมเจอปั๊บด่าเลยไอ้แม่เย็ด
มันหน้าด้านมาอยู่บ้านเจ๊
นะคะยังไงฝากด้วยนะโอเค
ใช่
วันนี้ขอบคุณมาก
พี่โนดสั่งอย่างนี้เลย
ๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับหญิง
นี่คือความฝัน
แล้วก็พี่หมอปานนะคะแล้วก็ป้ารัตนาด้วยนะคะไปก่อนนะเดี๋ยวจะโดนพระลงโทษ
ไม่ต้องไปหวงมันไม่ต้องหมอ เออหมอควาย
ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ
พูดจริงเลยใช่พระจ๋าเจ๊พระสงฆ์ถามเจ๊
ควายดองเลยนะเออใช่ใช่
อืม เดี๋ยวพี่โนดก็จะบังเกิด
คนติดตามเยอะอย่างช่องของพี่ไง
ก็หญิงทำเรื่อยๆค่ะ
ควายก็ไม่ใช่
ถ้าว่างก็ทำ
ใครมา พี่โนดมา
มาทำตอนโควิดอ่ะใช้
ใช่เพิ่งมาทำตอน
ไปตัดผมนะ
ใช้มือถือถ่าย
โควิด
นะไม่ได้นะผักไปตัดผม
ใช่
ไม่ลงทุนเลย
ไหมเจ๊เขาตัด.
จ๋า